เอาเลยเอาเลยเอาเลยเอามันดี
มีอะไรพี่
เอาเดี๋ยวปะ
ใจเย็นๆนะใจเย็นๆไม่ต้องรีบอะค่อยๆอะ
ไม่ ไม้
แต่รู้ดี
มากูเปิดให้กูเปิดให้ ไอ้เหี้ยไฟมีอาวุธไล่สัตว์
แต่รู้
เอาไฟสวยไฟกี้สวยสัตว์
เหี้ยไฟ
เหี้ย
วันนี้โดน
เป็นเหี้ยอะไรอ่ะ เป็นเหี้ยอะไร สัตว์กี้
ไหนเลยแก๊งมึงล่ะไปเรียกมาทั้งแก๊งมึงอ่ะเอามาให้ครบทุกตัวสัตว์กูไม่กลัวหรอกแบกมึงอ่ะ
เหี้ยอะไรอ่ะ
มึงมีปืนเนี่ยยืนโลกๆในแม็กมึง
จอก
พี่เจมโดน
ไอ้มันลงมันลงมันลง
พี่เจมโดนมันลงพี่เจมโดนพี่เจมโดน
มาละ หลังหลังไอ้หลัง
หลัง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 
เอ้ยเชื่อว่ามันไม่คนกระจอกอ่ะเฮียกูใส่เราเฮียกูใส่พวกแม่งจะมอบเลยอ่ะเอ้ยพวกกูแอทแทคโอเคเชื่อกูฟังเราจะวันนั้น no way
ไอ้เชี่ยโง่
เชื่อมาได้ฟังโอเคเชื่อพวกแม่งกระจอกกูบริษัท no play กูเสียดายมันดูสัตว์ hell no เชื่อพวกกูเป็นโหดสัตว์เลยว่า hell เชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่า hell กูสั่งกูตีกูเลยเปล่าเปล่าเชื่อกูสั่งมึงกลับมาวิ่ง now now เชื่อพวกกูไม่โหด so fucking down down เชื่อกูเลยมึงกลับมา again now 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 เปล่าพวกกูยิงมึงดับกูยิงมึงดับเลย now เชื่อกูคิดว่ามึงเฟี้ยวเปล่าเชื่อพวกกูไม่เฟี้ยวพวกกูไม่เฟี้ยวเปล่าเชื่อตอนมึงหลับแม่มึงอยากจะเลี้ยวนะ
มึงไม่ใช่แค่ไอ้มึงดูมันโง่เง่ากูต้องตายสักชามถึงจะดูโง่เท่ากูอยากจะเล่นกับไฟเพราะกูไม่ใช่แมงเม่าสายเกินกูไม่ต้องจอดถึงแอดใครสัสเหี้ยเนี่ยมึงน่ารักอะมึงเป็นแค่เด็กกระจอกสยามจะใจผู้กล้ายักเหรอเวทีกูศักดิ์ศรีกูไม่มีใครเป็นกลางมึงผิดมาตั้งแต่เกิดว่ามึงจะลุกชูแต่มึงก็ไม่ดีและโมที่ทำมึงก็ไม่มีแต่ยกทำให้คนจะฟีพวกเฟซสแกมกูไม่อินเรื่องกูพังไม่เอ็นจะกูวันละบินมึงอยากได้ฟังมันเป็นศัตรูไม่ใช่แอทแทกกันอย่างกูไอ้เหี้ย
มันพาตึมอ่ะมันแอคอ่ะ
หนังคนเดียวนี่หว่าคนเดียวเพื่อนหน่อยคนเดียว
เชี่ยเป็นเหี้ยอะไรของแม่งวะไอ้สัส
ยืนได้ดิยืนได้แต่ไม่เปิด
เชื่อว่ามันไม่คนกระจอกอ่ะเฮียกูใส่เราเฮียกูใส่พวกแม่งจะบอกเลยอ่ะเอ้ยพวกกูแอทแทคโอเคเชื่อกูฟังเราจะวันนั้น no way เชื่อมาได้ฟังโอเคเชื่อพวกแม่งกระจอกกูบริษัท no play กูเสียดายมันดูสัตว์ hell no เชื่อพวกกูไม่โหดสัตว์เลยว่า hell hell เชื่อกูตบเด็ก
ไอ้หนึ่ง
มากูสั่งเป็นปืนกูเลยว่าเปล่าเปล่าเชื่อกูสั่งมึงกลับมาวิ่ง now now เชื่อพวกกูไม่โหด so fucking down down เชื่อกูเลยมึงกลับมา get now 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 เปล่าพวกกูยิงมึงดับกูยิงมึงดับเลย now เชื่อพวกกูมึงคิดว่ามึงเฟี้ยวป่าเชื่อพวกกูไม่เฟี้ยวพวกกูพวกกูไม่เฟี้ยวกว่าเชื่อตอนมึงหลับไม่อยากจะเลี้ยวนะ
มันโอกาสกูอยากเป็นอุลตร้าแมนที่คอยสู้กับสัตว์ประหลาดอยากป้องเธอพี่อยากจะได้เจอขอแค่อย่างเดียวขอแค่ได้เธอ Trap on the back on back เงินอยู่ในกระเป๋ากัญชาอยู่ backpack โอเค that rap on the beat on beat อะคำพี่โคตรจะคมยิ่งกว่ากระสุนคอนกรีตเราเห็นพี่ rap on the beat แต่พวกพี่ heat on the floor มึงเป็นเด็กชั้นต่ำไม่ต้องมาเฟกขึ้นมาโชว์อยู่ต่ำๆไปไม่ต้องมาแดกขึ้นมาโฟและแก๊งกูไม่โหดสัตว์คือมีทั้งไฮและก็โลยเหี้ยมึงเนี่ยไม่ต้องสงสัยอะที่เมียมึงหายไปไหนอะเมียมึงอยู่กับกูไงเหี้ย
เอ้ยเชื่อว่ามันไม่คนกระจอก เฮียกูใส่เราเฮียกูใส่พวกแม่งจะบอกเลยอ่ะเอ้ยพวกกูแอคโอเคเชื่อกูฟังเราชัวร์นะ that no way มึงจะมาได้ฟังโอเคเชื่อพวกแม่งกระจอกกูบริษัท no play พวกกูสื่อดังมันดูสัตว์เลย hell no เชื่อพวกกูแม่งโหดสัตว์เลยว่า ho ho เชื่อกูตบเด็กร้องไห้ว่า ho ho กูสัตว์เป็นตัวเลยป้าป้าเชื่อกูสัตว์มึงกลับมาวิ่งหน้า
เหี้ยอะไรปั๊บ
เชื่อกู
มึงไม่ได้จอกเหี้ยจอกเหี้ยมึงโง่
วันนี้กี่เวอร์ กูยิงมึงดับกูยิงมึงดับเลยนะ
ชิวครับชิวชิวแก๊งปลายแถวครับ